ช่างต่อลูกสูบมาแล้วครับก็ลูกสูบกำเลี้ยวก็จะประมาณเนี้ย ต่อข้างอันนี้ของ DC-60 นะมีโอลิงอยู่ด้วยกัน2ตัว ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสองพี่น้อง Equipment นะ วันนี้เรามา พามาดูการซ่อมรถเกี่ยวนะที่บ้านผมเองนะ อันนี้บรรยากาศโดยรอบนะรถเกี่ยวก็ ถือว่า ค่อนข้างที่จะสมบุกสมบัน ครับ น้องชายกำลัง ช่างแฮนกำลังเชื่อมนะช่างแฮน กำลังเชื่อมอยู่ น้องชายกำลังรื้อชุดครับรื้อชุดตัวเดิน ตอนนี้อาการก็ จะบอกให้ดีครับ เวลาเลี้ยวนะครับน้ำมันก็จะออกทางช่องหายใจ น้ำมันออกช่องหายใจของตัวเดิน อาการก็คือแบบว่าน้ำมันที่ลูกสูบบีบเลี้ยวเนี่ย เสียดาย โอ้ ไอคนจะพาก็เจียอยู่นั่นแหละ อันนี้อาการก็ถ้าเวลาเราเลี้ยวเนี่ยน้ำมันออกไปห้องตัวเดินได้นะครับซึ่งเกิดจาก โอลิงที่ลูกสูบนี่เกิดการสึกหรอนะครับเราก็ ทำการเปลี่ยนโอลิงใหม่นะครับก็จะหายนะ ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าดูสภาพก็ประสบการณ์ไม่ต้องบอกครับคันนี้ ชนตอมาไม่รู้กี่ตอแล้ว ครับตัวเดินก็ยังไม่ได้เซตอะไรเลย รูเลอร์ก็หักไปด้วยตัวหนึ่ง <laughs> สภาพ 95% นะก็คือพร้อมเกี่ยวพร้อมเกี่ยว ไม่ต้องไปแต่งเยอะคอซิ่งก็ซิ่งบ้านๆนี่ละ ใช้งานได้เหมือนกันนะ ก็ทำไปเยอะแล้ว ทำ <laughs> มีถ้าจะขายก็คงไม่ขายนะคันนี้รถสร้างรถสร้าง ตรงนี้เราก็ตะแกรงเราก็ ทำใหม่ทั้งหมดนะเปลี่ยน ตะแกรงใหม่เปลี่ยน ยางไอ้ผ้ายางเขียวนะผ้ายางเขียวที่ อยู่บริเวณตรงนี้เราก็เปลี่ยนใหม่ตู้นวดก็ ทำใหม่นะครับใส่เสริม ไอ้ลูกนวดใหม่นะครับตัวนี้ งาน DIY ครับ60เดิมกระสอบต่ออุ้มนะ ต่อเองนะครับก็งานนี่แบบ ค่อนข้างที่จะ save cost สุดๆนะ save ค่าใช้จ่ายสุดๆนะ ก็เหล็กยังไม่เจียคิดดูแล้วกันนะ ดูรอยชงรอยเชื่อมก็ไม่เจียงานหยาบ บอกเลยว่างานหยาบงานเร่งนะ เพื่อรีบให้ทันต่อฤดูกาลนี้นะ ดูรอยเจียผมตัดยังไม่ทันเจียเลย ตัวนี้ใช้มาแล้วหนึ่งฤดูกาลนะครับสำหรับอุ้มตัวนี้ ก็ ซื้อเฉพาะเกลียวนะเกลียวท่อสีขาวนะครับของตัว 95 นะครับแล้วก็มาตัดย่นด้วยนะครับรอยตัดย่นตรงนั้น นะ ตัวนี้ก็เห็นไหมบานพับนี่ยังเดิมๆเลยครับ บานพับ บานพับจับกระสอบนะครับ roller ก็ เวลาทำมุมแล้วถามว่าข้อเสียอย่างไรมันก็จะกินสกีตัวหลังครับสกีตัวหลังนี่ค่อนข้างที่จะกินเลยแหละสกีตัวหลังเนี่ย ทั้งสองข้างเลยดูล้อนำก็บางนะล้อนำก็ พยายามก็ต้องแก้ไขกันต่อไป ครับตอนนี้ ซื้อตั้งแต่ปี 49 นะครับซึ่งเป็น 50 คันแรกของประเทศไทยนะรุ่นเนี้ย 60 DC 60 พัดลมข้างเนี่ยตัวเนี้ย ถือว่ายังเป็นตัวแรกๆนะดู code number ก็ยังอยู่นะตัวมาจากญี่ปุ่นนะ ตัวผลิตที่ญี่ปุ่น 100% นะตัวนี้ นำเข้ามา import มาเลยนะครับ นะครับเป็นไงตัวนี้ก็ แปลงหมดอะไรไม่ดีก็ ทำใหม่หมดนะ อม60อมนะ ผมได้กี่โลวะเราได้กี่ตันนะ ประมาณตันนิดๆได้ตันถึงไหม ประมาณ800โลอ่ะผมคิดว่าประมาณนั้นแต่มันก็ดีกว่าจับกระสอบอ่ะคนจับกระสอบชอบบ่น ก็เลยต้อง
เขาจะสอบพุ่นมากหรอ
พอจับกระสอบพูดมากก็เลยต้องแบบ ก็เลยต้องต่ออุ้มอ่ะผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง บางทีเราอยากจะเกี่ยวแต่เขาไม่อยากเกี่ยว
นี่เลย
เราก็ต้องทำใจนะนี่เป็นชุด control ที่ติดตั้งเสริมมาก็ยังเดิมๆครับเดิมๆ
ก็ห่างจากเรา
พาดูในถังอุ้มนะถังอุ้มเราก็ประมาณนี้นะก็ถือว่า ก็สองชั้นนะก็ใหญ่อยู่ได้อยู่ นะครับถังอุ้ม ทุกอย่างก็มอเตอร์นี่รอยตัดจนนะครับ ที่เป็นของ 95 แล้วเราก็มาตัด นะครับให้มันเหลือน้อย ให้มันสั้นนะครับ
เรียนไม่เยอะ
เปลี่ยนอะไร
ครับ
โอ้ my god
ปัญหาเยอะ
ขนาดครับ ก็ทำปูพื้นเลสนะแค่นั้น ปูพื้นเลสนะครับปูพื้นเลสปูพื้นเป็นสแตนเลส เดิมเดิมเดิม เดิมเดิมเห็นแต่อย่างนี้ก็หลายร้อยได้เหมือนกันนะ อันนี้ก็ชุด นี่ไว้เปิดสไลด์ถามว่าทำหุ้มแบบนี้สามารถเปิดออกข้างได้ไหมก็
เปลี่ยนเลย
เปิดออกได้นะครับ
เปลี่ยนนี่มัน
เปิดออกได้เช่นเดียวกันนะ
เปลี่ยนอันนี้
<laughs> ยับชุดคลัตช์ของเราครับกำเลี้ยว ครับตอนนี้ถามว่าใครใช้คูโบต้าก็ ของ DC-60 เนี่ย ทั้งก้อนนี้ก็ ก้อนละ 9,000 บาทนะ สองก้อนก็ 18,000ครับชุดนี้ มันจะมีผ้าคลัตช์อยู่ข้างใน นะซึ่งรถนี้ก็ หลายปีแล้วแหละมันน่าจะหมดแล้วแหละ แล้วเราจะมาดูกันว่า พอที่จะเปลี่ยน หรือว่ายังจะฝืนใช้ต่ออีกสักหนึ่งฤดูกาล อ่ะ
เราไม่ต้องถ่ายเดี๋ยวเขารู้วิธีการถอน
นี่ละ เขาไม่มีใครติดตามเพจเราเยอะหรอก ครับตอนนี้ช่างว่าทำไมมันเบลอกล้องโดนน้ำมันเครื่อง โอ้โหยิ่งหนักกว่าเดิมอีก เอาครับเดี๋ยวยังดูไม่ทันเลย ครับช่างก็จะเอาลมเนี่ยอัดเข้าไปนะ ที่ช่องทางเดินของลูกสูบจากนั้นมันก็จะดันลูกสูบออกมาแต่อันดับแรกเราต้องถอดคลิปก่อนนะครับต้องถอดคลิป ออกมาก่อนเนี่ย
เจียงที่กลางอะไร
ดันปุ๊บมันก็เอาลูกสูบออกมามันก็จะประกอบไปด้วยตัวนี้ ครับตัวนี้ อันนั้นเป็นลูกปืนนะลูกปืนตัวนอน
ว่ามันชอบเตะลูกปืน
นุนหัวลูกสูบไว้ แล้วแกะนี่ออกมานะครับ นะอ้าว ดันออกมาอีกมันไม่ตรงเลยมันกิ๊ก
ก็ไหลแน่นอน
ฮะ อะไรยังไง
มันเข้า
ทำไม
ต้นไหล
โอ้โหเต็มหน้า ไม่ได้ใส่เกียร์พีอ่ะ
ใช้ได้มันได้แค่นี้ งานงอก
เข้าไปด้วยอย่างเงี้ยมีลูกปืนอยู่ข้างในนะ ปืนอยู่ข้างในแล้วก็ใส่นี้เข้าไปครับ เอาไง
ยกไม่แรงพลัง
ฮะ
ยกไม่แรงตูดลง มุก หายไม่แรงหมุนเนี่ย
ยกตูดให้มันไหลมาหน้า
โยกมันเสมอว่ามันไหล
จ้างต่อลูกสูบมาแล้วครับก็ลูกสูบกำเลี้ยวก็จะประมาณเนี้ย ต่อข้างอันนี้ของ DC-60 นะมีโอลิงอยู่ด้วยกัน2ตัว แต่โอลิงเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ ดูดิช่องว่างระหว่างมันเยอะมาก นะ แล้วมันต่ำด้วย ดูการพ้นระยะมันนิดเดียว นะโอลิงอันนี้เป็นลูกสูบ2ข้าง อันนี้เป็นชุดเลี้ยวมันชุดคลัตช์เลี้ยว ทั้งชุดนี้ถ้าเราเปลี่ยนแต่ไส้ในเนี่ยไส้ในทั้งหมดเนี่ย ประมาณ 4,500 ก็จะแกะออกมาได้แกะก็จะเป็นคลิปแกะออกมาแบบนี้ แล้วก็มีแผ่นตัวนี้รอง แล้วก็จะเนี่ยเป็นผ้าคลัตช์ของเขา มันทำงานหลักการคล้ายๆกับมอเตอร์ไซค์ นะผ้าคลัตช์มอเตอร์ไซค์ ตัวนี้ก็จะประกอบไปด้วยกันประมาณนี้แต่ผมไม่รู้ว่า ให้ค่าโรงงานมาตรฐานจริงๆอ่ะมันเหลือเท่าไหร่ มันมาเท่าไหร่แต่ดูตัวนี้ดิบางมาก เกือบจะหมดแล้วสงสัยจะต้องเปลี่ยนจริงๆอ่ะ ว่าจะฝืนใช้อีกหนึ่งก็ดูก็คงไม่แน่ใจ นะ นี้ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวถอดให้ดูกัน